ทีนี้ต่อเนื่องจากโควิด -19 ค่ะ จากที่มีนโยบายที่จะให้ค่าตอบแทนกับอสมนะคะ ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าการให้ 500 บาท อสม 7 เดือนก่อน ถ้าโควิดไม่หยุดระบาดก็อาจจะมีการจ่ายเพิ่มค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะได้แถลงหลังจากประชุมครม.ถึงกรณีที่อสม.ประจำหมู่บ้านเรียกร้องค่าตอบแทนพิเศษที่เพิ่มให้อีก500 บาท 19 เดือน ขณะที่สภาพัฒน์หรือว่าให้เพียง 7 เดือนก็ยืนยันว่าจะมีการดูแลอสม.ต่อไปนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่จะไปกำหนดเวลายาวนานเกินไปก็ไม่เหมาะสมในการบริหารงบประมาณเร่งรัด 7 เดือนต้องจ่ายให้เร็วที่สุดตราบใดที่โควิด -19 มีอยู่หรือว่าไม่มีแล้วแต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อในเรื่องของการเตรียมรับการท่องเที่ยวรับนักธุรกิจยังต้องใช้อสม.อยู่ดีและตราบใดที่อสม.ยังเป็นนกลไกหลักก็ยินดีให้ค่าตอบแทนเป็นพิเศษอาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำแต่ว่าขอจ่าย 7 เดือนก่อนเพื่อให้เทียบเท่ากับอีกหลายหน่วยงานที่ได้ค่าตอบแทนพิเศษนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ